พี่ไก่พี่
ว่าไงครับ
ผมดูมาก็หลายคลิปนะเว้ยหลายๆช่องเงี้ย
มึงจะถามอะไรอย่าพึ่ง
พี่คิด
กูให้ดูพระก่อน
อะไร
นี่วัดพระพา
อ๋อ
พ่อเกษมวัดพระพา
อ่า
องค์พ่อ องค์จตุคามปีหนึ่งเจ็ด
อ๋อเออสวย หนึ่งเจ็ด
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรพูดอะไรพูดเลย
โอเคโอเคเออจบจบคลิปเลยปะ
ยี่จบคลิปไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่เว้ยคือผมผมก็นั่งดูทุกวันนะแบบหลายๆช่องก็โดนเหมือนกันช่องเราก็มีเขาบอกวงการพระเนี่ยมันเป็นวงการเหลี่ยม
เออ เออ เออ
เออพี่ว่าจริงปะวะ
เหลี่ยมยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ กูว่ากูไม่เหลี่ยมนะกูกลมทั้งตัวเลยนะไอ้เหี้ยดูดินี่เหลี่ยมยังไงวะ
ไม่ คนคนละเหลี่ยม
ทำไมอ่ะก็เนี่ยเหี้ยกลมเลยไม่ได้เหลี่ยมตรงไหนวะ
<laughs> เออเราเราไม่เหลี่ยมเรากลม
อ๋อทำไมคอมเมนต์เข้ามาอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยไม่ใช่แค่ช่องเรานะช่องอื่นก็มีโดนแบบเขาบอกคนนู้นเหลี่ยมคนนี้เหลี่ยมวงการเราวงการเหลี่ยม
ไม่หรอกบางทีเขาคนที่คอมเมนต์น่ะเขาอาจจะไปโดนมาแล้วฝังใจก็เป็นได้เข้าใจไหมล่ะแต่ก็ต้องอย่าลืมว่าในปัจจุบันนี้โลกโซเชียลมันเร็วแล้วจะเหลี่ยมจะอะไรเนี่ยแม้กระทั่งโลกทำโซเชียลออกไปเนี่ยยังสองแง่สองง่ามไม่ได้เลยเข้าใจปะเพราะว่าถ้าเกิดทำไม่ดีทัวร์ก็ลงทำดีก็โอเคไปถูกปะล่ะ
อืม
ไม่มีแต่ผลเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆคำว่าเหลี่ยม ผมว่ามันต้องเปลี่ยนใหม่แหละ เอาเป็นว่า คำว่าเหลี่ยมทันที่เนี้ยคุณไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าเนาะหรือไม่พอใจในสิ่งที่มันเจอมาเพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันเลือกที่จะ ซื้อจะขายกับคนที่คุณไว้ใจได้หรือศรัทธาในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้ไม่มีใครดีหรือไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าใครดีหรือไม่ดีผมว่าทุกคนเลือกได้เนาะเลือกที่จะดูเลือกที่จะทำเลือกที่จะขายเลือกที่จะซื้อกับคนที่คุณศรัทธาจะดีกว่านะหนึ่งเลยคือสบายใจสองเลยถ้ายังไม่พอใจก็ไม่ต้องขาย ถูกไหมมันก็ไม่เกิดปัญหา ทั้งสองฝ่ายและสบายใจทั้งสองฝ่ายด้วยไอ้คำว่าเหลี่ยมนะที่เนี้ยผมอยากให้เปลี่ยนความคิดใหม่ผมไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะโดนมาหรือเจอมาแบบนั้นและทำให้มันรู้สึกว่าฝังใจมากกว่าถูกปะ เพราะฉะนั้นวงการพระเครื่องเดี๋ยวนี้มันอะไรมันก็ชัดเจนแล้ว เลือกที่จะซื้อเลือกที่จะขายทำไมไม่บอกวงการทองเหลี่ยมบ้างล่ะถูกไหมเพราะวงการทองเนี่ยเราพูดกันตรงๆนะเดินไปซื้อออกมาคุณก็โดนหักแล้วมันมีค่าเหมือนกันถูกไหมผมแค่พูดพูดยกตัวอย่างนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะยกตัวอย่างเช่นอย่างสมมติทองเนี่ย คุณเดินออกมา ซื้อสามหมื่นกลับไปเหลือสองหมื่นแปดห้าร้อย ถูกไหม ยกตัวอย่างเลยหรือคือคุณซื้อทองห้าบาทจากในการที่เขารับรับมาห้าบาทต่อหนึ่งเส้นเนี่ยเขาคิดค่าแรงต่อหนึ่งเส้นนะแต่คุณมาคิดค่าแรงเป็นบาททำไมคุณไม่บอกร้านทองเหลี่ยมบ้าง ถูกไหมอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ในมุมมองของคนแต่ละบุคคลเท่านั้นนะครับฝากไว้แค่นี้แล้วกันโอเคขอบคุณครับ
ถ้าอย่างนี้ผมไปตลาดเนี่ยส้มตลาดนี้แม่งโลสามสิบพอไปอีกตลาดหนึ่งส้มตลาดนี้หกสิบ
อ่ะส้มเหลี่ยมเนี่ย ส้มเหลี่ยมเนี่ย
ส้มเหลี่ยมนี่หว่า
ส้มเหลี่ยมส้มเหลี่ยมเลย
<laughs> ส้มตลาดนี้แม่งเหลี่ยมนี่หว่า
ส้มเหลี่ยมเลยก็นั่นแหละส้มเหลี่ยมโอเครู้เรื่อง
อิ่มอิ่มนะ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วข้างหลังอะ
ไม่ไม่ข้างหลังอะ
อิ่มแล้วข้างหลังอิ่มแล้ว ฝากฝากฝากไว้ในช่องฟิต